บรรยากาศเช้าๆครับฝนตก พายุเข้าครับ น้ำเต็มท้องนาเลยครับ น้ำเต็มท้องนาเลยครับ ชาว YouTube ครับ นี่คนป่าชาแนลอัปเดตสวนมันของเราครับ วันนี้พายุเข้าครับ พายุเข้า วันที่เจ็ดพฤษภาครับเจ็ดพฤษภา เรามันก็ครบ ห้าเดือน กับอีก เจ็ดวันครับห้าเดือนอีกเจ็ดวันครับ นี่ครับ พายุเข้าครับ ชุ่มฉ่ำไปเลยครับ สวนมันก็เราก็ได้รับน้ำฝนเต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อัปเดตต้นมัน อายุห้าเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับ พันระยอง แปดหนึ่งครับ เช้านี้บรรยากาศยามเช้าๆครับ กี้เดินไปเดินมาจับปลาหมอได้สองตัวครับ เจอจนได้ครับเจอจนได้ เจอจนได้ โอ้ แม่ปลาหมอครับ แม่ปลาหมอยักษ์ สุดยอดเลย บรรยากาศฝนตกครับ แม่ปลาหมอออกมา โอ้ มาไกลเหลือเกินนะเนี่ยโอ้อุ้ยไม่ใช่ตัวเดียวด้วยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห พี่บิ๊กครับพี่บิ๊ก อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้โห แม่ปลาหมอครับ แล้วเรามามือเปล่าเราจะเอาอะไรใส่ครับ สงสัยจะออกมาวางไข่ครับ เป็นการเจอน้ำฝน ครั้งที่ สี่ของรอบปีครับรอบนี้มาหนักเลยครับพายุเข้าครับ ทางโซนเพื่อนๆเป็นไงยังไงบ้างครับ โดนฝนกันบ้างหรือเปล่าครับ วันนี้ อันนี้มันของเพื่อนบ้านเรานะ มันของเพื่อนบ้านเรานี่โซนข้างบนนี้ก็ พร้อมรีบทิ้งใบหมด มาวันนี้เจอน้ำฝนน่าจะฟื้น คืนชีพขึ้นมาได้อยู่เพราะว่า ฝนค่อนข้างจะ รุนแรงครับ โอ้ โอ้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 เอา มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย ไปนะฮะไปเอาไว้ในตะกร้าเมื่อกี้ ไว้ในตะกร้าสองตัว มันกระโดดออกครับ ไม่มีมาตัวเปล่าไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับ ถุงถึงก็ไม่ถือมา โอเคครับทางโซนเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ฝนตกกันบ้างไหม โอ้ฝนแบบน้ำท่วม ท้องนาเลยครับ น้ำท่วมท้องนาเลย ดีนะไม่ค่อยมีลมครับมีฝนอย่างเดียว ส่วนมากจะ เป็นฝนอย่างเดียวครับลมไม่ค่อยมีครับโซนนี้ โอเคเดี๋ยว อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวไร่มันคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ครับ